กิจกรรมการทดลองวิทยาศาสตร์ สีเต้นได้
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูปูกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะเรามาเจอกันเป็นโอกาสพิเศษ คุณครูปูมีกิจกรรมการทดลองวิทยาศาสตร์สนุกๆ มาให้เด็กทำกิจกรรมกัน แต่ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมนั้นนะคะ เรามารู้จักกับอุปกรณ์กันก่อนดีกว่า โอ้ครูปูลืมบอกชื่อการทดลองนี้ไป การทดลองนี้ชื่อว่าสีเต้นได้อ่าสีจะเต้นได้ยังไงนะ เด็กๆคงจะอยากรู้แล้วล่ะ เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนดีกว่านะคะ อุปกรณ์ในวันนี้อย่างแรกเลยนะ อันนี้ก็คือนมจืดนั่นเองนะคะ ก็ใช้นมโรงเรียนนะที่คุณครูแจกให้ไปนั่นเองเด็กๆจะได้ไม่ต้องซื้อนะคะ อย่างที่สองนะคะ ตรงนี้ก็คือสีผสมอาหารนะคะ เป็นแบบน้ำนะคะ สีผสมอาหารนะคะ ต่อไปสามก็คือน้ำยาล้างจานนะคะ น้ำยาล้างจานที่คุณพ่อคุณแม่เอาไว้สำหรับล้างจานนะ ต่อไปอย่างที่สี่นะคะ อันนี้คือคัตตันบัตนะ ที่เราเอาไว้สำหรับทำความสะอาดหูของเรานั่นเองนะคะ และต่อไปจานนะคะ จานก้นลึกนะคะ เป็นจานก้นลึก และสุดท้ายนั่นก็คือกรรไกรนั่นเองนะ อุปกรณ์มีทั้งหมดกี่อย่างนะ เด็กๆช่วยคุณครูนับหน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหกนะ หกอย่างนะคะ พร้อมที่จะทำแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะ เราไปลงมือทำกันเลยนะคะ วิธีการทำการทดลองนะคะ ขั้นแรกเลยนะ อ่า เด็กๆหยิบจานมาก่อนนะคะ ต่อไปเราจะใช้นมนะคะนะ ขั้นตอนนี้นะ ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะใช้กรรไกรนะ เด็กๆยังใช้กรรไกรไม่ได้ เพราะกรรไกรเนี่ยมันยังอันตรายมีคมนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยตัดนะ ริมๆตรงนี้นะคะ อ่า ตัดแล้ว คราวนี้ก็ให้เด็กๆนะ เทนมลงไปนะ เทนมลงไปในจานเลยนะคะ อ่า ได้แล้ว ตอนนี้ อ่า เด็กๆลองดูนะ นมของเรานะคะ เทลงไปในจานแล้วจะเป็นแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเทสีผสมอาหารนะคะ อ่า เทสีผสมอาหารลงไปในนมนะ อ่า เด็กๆเทลงไปนะคะ อ่ อ่า เทลงไป หนึ่งอ่ะพอแล้วปิดฝาด้วย เมื่อเทสีผสมอาหารลงไปแล้ว ตอนนี้นะ ก็จะมีสีผสมอาหารลงไปในจานแบบนี้ เอ๊ะแต่ที่ครูปูบอกว่าสีเต้นได้ มันจะเต้นได้ยังไงล่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เด็กๆหยิบ cotton bud นะ เอา cotton bud นะคะ จุ่มลงไป ในน้ำยาล้างจานนะ อ่า เด็กๆ จุ่มลงไปในน้ำยาล้างจาน ตอนนี้ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็เอา cotton bud ที่จุ่มน้ำยาล้างจานแล้วนะ จิ้มลงไปในจานที่มีนมปึ๊บ โอ้ เห็นไหมคะเด็กๆ สีเต้นได้ด้วย เอาลองขยับไปอีก นั่น ว้าว สวยไหมคะ นะ เราลองจุ่มใหม่ได้นะ เด็กๆลองจุ่มใหม่แล้วก็จิ้มลงไป อ่า เห็นไหมโอ้ ดูสิ สีกำลังเต้นได้ด้วยในจานของเราเลยเหมือนกับชื่อกิจกรรมที่ครูปูบอกว่า สีเต้นได้ อ่า เป็นยังไงคะ สวยมากๆเลย เด็กๆอาจจะมีสีผสมอาหารหลายๆสีนะ เทใส่ลงไปได้ด้วย นะคะนะโอ้เป็นยังไงบ้าง กิจกรรมนี้นะคะ ก็เป็นการทดลองง่ายๆที่เด็กๆจะไปทำร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะ ทบทวนอุปกรณ์อีกครั้งหนึ่งมีอะไรบ้างนะมีนมใช่ไหมคะ มีสีผสมอาหาร น้ำยาล้างจาน cotton bud แล้วก็กรรไกรนั่นเองนะคะ วันนี้ครูปูก็มีกิจกรรมสนุกๆ เป็นการทดลองง่ายๆ มาสอนเด็กๆนะคะ
เมื่อเด็กๆทดลองเสร็จแล้ว ให้เด็กๆถ่ายภาพการทดลองสีเต้นได้ ส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้วพบกับคุณครูได้ใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ